เดี๋ยวจะไปชมกันที่บ้านกันอีกทีหนึ่งผลงานรวม เดี๋ยวไปดูข้าง ไป ไปเลย
ออกแล้ว
นู่นกลางนู่น
เห็นไหม นี่ ตัวเดียวอีก ใส่แว่นดิ
ค่อยๆเฉยๆเฉยๆเดี๋ยวก็ลอย อยู่เงี้ยเดี๋ยวมันก็ลอยไอ้ตัวนั้นนะ
เออ เรียนมือปืน ถูกป่ะ
ตัวตัวไม่ใหญ่
ไม่มี
มีเมื่อตอนตอนคืนได้ใหญ่ไปตัวเดียวโลได้มั้ง
อืมตัวดี เดี๋ยว เดี๋ยว สองตัวคู่เลยนะเห็นไหม
ค่อยๆไล่ไป
ครับ
จมแล้ว นู่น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 
ไม่วะ
ไปก่อนไปไล่ไปเรื่อยๆ โอ้ยคุยอ่ะ
ไอ้สองตัวนั่น
เหี้ยนั่งคุกเข่าเลยวะ
มาเดี๋ยว เก็บมาจริงๆกัน นั่นนั่นนั่นไอ้ตัวนี้เขาอยู่นั่นเห็นไหม
ไหนเอาไหนอะเอางี้แล้วเอานู้นอะ
ไหนล่ะตัวไหนใหญ่หรอ นั่นก็พอได้นะน่ะ เดี๋ยวจะพายไปด้วย ยิงได้ไหม
ตัวมันเล็กบัว ตัวมันเล็กเปล่าวะ โอ้ยมันลอยไกลแล้วนี่ว่ะ
อืม
ไม่ต้องพายที่ปล่อยก่อนดิเพื่อมันมีตัวอื่นมาลอยไม่ ตัวเล็กบอกเลยตัวเล็ก
อืมเอาได้
หัวออกงี้หัวออกงี้ หัวออกงี้หัวเรือออกงี้หัวเรือออกงี้ หัวออกเออออกอีกนิดนึง ดำไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
หันหัวไปทางนู้น
เดี๋ยวมันก็รอ
ว่ามันไปทางนู้นแล้วไงนู่นนู่นนู่นหัวแล้วหัวแล้ว
ดูดู ลอยใต้น้ำนะขึ้นมาละ
ทิศถอยหลังไปไหนอ่ะ
ไม่ใช่ที่เดี๋ยวใจเย็น ลมมันพัด ลอยใต้น้ำอ่ะ
ทำไม
อืม อืม
โดดมาเนี่ย
โดนอยู่ดังตึก
พัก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 พลังพลังพลังไม่น่าตัว พลังไว้ก่อนพลังไว้ก่อนเออ
นี่ตัว ตัวนะ มาโดนหนึ่ง นี่ตัวดีเลย
นี่ตัวตี ตัวที่เจ็ดแปดขีดได้ผู้ชม
อันนี้ใช่ป่ะ นี่เขาอยู่
นี่เป็นผลงานของกลางคืนนะเนี่ยไม่ได้ถ่ายเลยกลางวัน
มีปลาตะเพียน
ฮะ
ปลาตะเพียน อืมอืม เห็นไหม เห็นป่ะ เห็นไหมเห็นป่ะ
อ๋อ ไม่จะไปดูดูบึงเรา ไม่ไปดูบึงเรา
ฮะ
เลื่อนไปดูบึงเรา
ไปก็ถอยขึ้น เอาไง
เดี๋ยวให้พ่อให้พ่อเขาดูก่อน
โทรไปยังไง
ยัง ตรงนี้ เบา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 
ตั้ม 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 ที่ไปดูบึงเราดิรอบลอยวะ เอาแม่แม่ลอยยิงนี่ก่อนเนี่ยมองไม่เห็นเลย อยู่ใต้น้ำใช่แว่นเห็นปะ
ไม่ได้ใส่
อาจจะมีบ้างมั้งล่ะ แมน
อีกคนบอกลอยอีกคนบอกไม่ลอยกูงงที่ผ่านเลย
ไม่ ทำไงได้
เดี๋ยวจะมากันลอย กูคิดมันจะลอยแล้ว เธอเธอไปหน้าหน่อย
เนี่ย
มันมันล่องแล้วเปล่า
เนี่ย ปลามันล่องเลย
เมื่อตอนเช้าตรงนี้ไม่ลอยเราตรงนู้น พอ นั่นนั่นมาลองนี้หมดเลยเอาไปนู้น นี่ใส่สวยเจ็ดแปดขีด ให้มาชม ก็หมดนะ สายแล้ว ปลาเล็ก จมหมดแล้วปลานิลก็จมหมดแล้วนะครับ ไม่มีตัวแล้วลมพัดแล้วลมโยกแล้ว เดี๋ยวค่อยมาดูปลาล่องที่หลังนะ ไม่มีตัวแล้วนะครับ
นี่คือปลาน้ำนี่เหรอ
ไข่
อืม
ผลงานเราเดี๋ยวจะไปชมกันที่บ้านกันอีกทีหนึ่งผลงานรวม เดี๋ยวไปดูผลงานรวมที่บ้านอีกที